สองของหลานปู่เสือนัดที่หนึ่งของทีมอีเม่งอ้าวเปิดมา
เดิน
แม่ มาไม่ดีนะครับลูกนี้ ถาปกรณ์ถาปกรณ์เปิดขวางไปติด ถาปกรณ์ยังได้อยู่ยืนหลังมา ติดที่ ไงครับพาทิพาทิตไม่ได้นะครับลูกนี้ยังได้อยู่เปิดจิ้มออกมาไทยชนะ
เดินบีบ
เปิดที่ขวานะครับติดอยู่ ขนานขวาไปพาทิต
ตัวหลังออโต้ตัวหลัง
สิบแปดนะครับเป็นพาทิต
โต้
อินทวงศ์ผู้รักษาประตูนะครับรับไว้ได้นะครับลูกนี้ก็เป็น
วัน
ชนะนนท์ อยู่ที่ถาปกรณ์ถาปกรณ์ให้พาทิต พาทิตอินทวงศ์เปิดขนานเส้นไปลูกนี้ ทันไหม ยังได้อยู่นะครับลูกนี้แม่ไม่ทันนะครับลูกนี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับภูมิพัฒน์แสนพวงแสนทอง
กล้ากล้ากล้าเล่นเลยตั้งบนเส้นเลย สินขยับบอลด้วยลึก
บอลยังอยู่ที่อีเม่ง
สิน
เปิดมา ติด ยังไม่ไปไหนนะลูกนี้มาอยู่ยังได้อยู่ที่อีเม่งอีเม่งตวัดอีกที่หนึ่งบอลหลุดมาถึง
หยิบเลยครับ
ธราธร
ดันดัน
ธราธรธราธรหมายเลขสิบเก้าได้ไหมบอลหลุดมาอีกที่หนึ่ง
โนไปโน
อีเม่งมองเพื่อนอยู่ยังไม่ให้ถาปกรณ์ตามบีบมาบอลมาถึงบังไว้ก่อนว่าไงแม่ลูกนี้แม่กองหลังว่าไงหมายเลขห้า
หลัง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  เคลียร์เคลียร์
ตวัดอีกทีหนึ่งติด
พอกลางกลาง
ยังอยู่ที่แม่ลูกนี้ธนากรธนากรธนากรว่าไงคืนหลังไว้ก่อน ขวางล็อกเข้าขวา
ขยับมาโต้
คืนมาแม่โยนยาวไปลูกนี้ไปเอาแล้วครับหลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้วติดไหมไม่ติดติดเครื่องมาแล้วไปแล้วแม่ลูกนี้ลงมาช่วยไว้ได้ลูกนี้นะสิทธิพรสิทธิพัฒน์ถาปกรณ์ถาปกรณ์ว่าไงถาปกรณ์แม่
ไปไปไปท็อปบีไปเดินเดินเดิน
ไปเองแล้วในสิบเก้าลูกนี้เป็นลูกเตะมุม
สินสิน
เบียดไปก็เป็นถาปกรณ์ธนาธรบัวชัยนะครับหมายเลขสิบเก้าของอีเม่ง เตะมุมนะครับ ธราธร บัวชัยธราธรเปิดอัดเข้าไปครับลูกนี้สกัดออกมาติดธราธรอีกทีอัดเข้าไปครั้งหนึ่งติดบล็อก เข้าอีกเข้าอีกแม่ล้มตัวกว่าจริงลูกนี้แม่ ไม่ได้นะครับลูกนี้
ถอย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 
ห้าสิบเอ็ดนะครับรุ่งอรุณ ภักดี พันดอนนะครับ
มีคู่บังกับหมดเลย เดินคนเลยโน
ผู้รักษาประตูนะครับครูพงษ์พัฒน์คัทเนศ
บีไปท็อป
ขวางบอลออกมา บอลยังอยู่ที่ธีรวิทย์ ลูกนี้ธีรวิทย์นะครับเปิดไม่ดี ธีรวิทย์ดีดนอก
ท็อปท็อปเลย
บอลมายังได้นะครับลูกนี้ หมายเลขห้า ธนากร
คนเดียว
ธนากรหมาย ธนากรยังได้อยู่เป็นลูกทุ่ม
ท็อปเลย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 
หมายเลขห้านี่ธนากรนะครับแม่รูปร่าง
เอาตัวรีบลง
บึงบันดีเหลือเกินนะครับหมายเลขห้านี่ <laughs> ทางบอลดีนะครับหมายเลขห้าไม่ธรรมดาไปแล้วก็ชากไปแล้วครับลูกนี้กอกตัดขวา
เดินท็อป
อย่างได้อยู่
ท็อปขอดิ
หมายเลข ห้าสิบเอ็ดนะครับลูกนี้ จะพาไปลูกนี้ลูกอรุณไม่ได้คือหลังมา
ใส่เลยจ้า
เปิดยาวไปอีกทีหนึ่งติด
โนเดิน
เอาละครับหลุดไปทางด้านซ้ายหลุดจิ้มออกไป
ท็อปไปขอเร็ว
หลานปู่เสือก็สกัดทิ้งออกไปสุทธิพัฒน์กินบำรุงหมายเลขสิบสอง เปิดตัดออกไปอีกทีหนึ่งครับกระดักซ้ายเปิดเข้ามาถึงไหมอ้าวหลุดเข้าไปแหมลูกนี้
สินเดิน ไม่เป็นไรสิน
โอ้โหยิงลูกนี้นะครับธราธรบัวชัยนะครับหมายเลขสิบเก้ายิงไม่ตรงกรอบนะครับลูกนี้ธราธรบัวชัย
เอาโต้ลงเข้ากลาง สินลงสิน
แม่ลูกนี้
เล่นเร็วเล่นเร็วเล่นเร็ว
สิบสี่ครับเปิด ลูกทุ่ม ทุ่มคืนกลับมา
ท็อปเดินเลย
ยังได้อยู่กรวิทย์ยาวมาครับลูกนี้มงตั้งอีกทีหนึ่ง
เดิน ซ้าย
อย่างศูนย์ศูนย์ครับยิงอัดเข้ามาครับลูกนี้พูดถึงพงษ์พัฒน์นะครับพัฒเนศหมายเลขผู้รักษาประตู ขวางบอลออกมาทางด้านซ้ายทันไหมลูกนี้แม่เป็นลูกทุ่ม
ออโต้ทุ่มเลยออโต้โต้เล่นโต้เล่น
ธนากรนะครับฤทธาพรหม
ท็อปหนีก่อนหนีก่อน
หมายเลขห้าธนากรทุ่มให้เพื่อนคืนกลับมาธนากรอีกทีนึงลูกนี้ทางบอลไม่ธรรมดาเนี่ยหมายเลขห้านะครับเนี่ย ลูกล่างนี่จ้ำบึกดีเหลือเกิน ธนากรเปิดด้วยซ้าย ไปแล้วนะลูกนี้พาไปลูกนี้ เปิดกลับมาให้ ลุงอรุณยังได้อยู่ลุงอรุณยิงไกลเลยลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะครับลูกนี้ห้าสิบเอ็ด
โอเคโอเคไม่เป็นไร
ชายลุงอรุณภักดีพันดอนนะครับ
ท็อปถอยท็อปถอย
อย่างศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับพงษ์พัฒน์คัทเนศ
บีบเลยเซียน
ผู้รักษาประตู
ท็อปบีบ
เอาแล้วครับโดนตัดออกมาได้เอาเข้าขวาลูกนี้ผมเยี่ยมเลยเลยแม่เปิดโอกาสให้หมายเลขสิบเก้านะครับแม่เปิดไม่ดีธราธรบัวชัยนะครับหมายเลขสิบเก้ายิงเข้าไป นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ออโต้ไม่ประมาทนะบอกคุมเสาดีๆ
E-MENG นำไปแล้วนำหลานปูเสือแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยหมายเลขสิบเก้านะครับธราธรบัวชัย
ครับสั่งเพื่อนบีบเร็วกว่านี้
ลูกมาเล่นต่อนะครับ
บีบเลย ครับเดินเร็ว
ธนชัยมงคลเคหา เปิดมาให้ชนะชัยมงคลเคหาเปิดเลขเจ็ดเปิดตัดเอาไว้ทีหนึ่งอาแล้วครับได้ตีเสมอได้ไหมหลังปูเสือเข้าขวาตวัดไปให้พาทิตพาทิตอินทิวงศ์โดนจิ้มออกไป
พับพับพอ
พาทิตแม่เข้าไม่ได้ว่าช้าไปนิดนึงนะครับ
ประกบตัวให้ดีประกบตัวให้ดีเฮ้ย
ภูมิพัฒน์แสงทองนะครับส่งให้ พาทิตอินทวงศ์ ตั้งเตะมุม
โนตัวกลางโน
พาทิตมองเพื่อนแล้วก็โยนมาหน้าประตูครับลูกนี้ได้มงไหมเข้ากวนเลขขวาไปไงชัยชนะไม่ได้นะลูกนี้ โดนตะวันเอาไว้เองคืนหลังไป
ลากโน
ตัดไปทางด้านซ้ายลูกนี้กระชากไปแล้ว เปิดข้ามมาลูกนี้เปลี่ยนข้างมาไม่ผ่านชัยชนะมงคลเคหา
พอสีหนีสี
ยังได้อยู่นะครับแม่อีเม้งยังช่วยไว้ได้ อาภัยชัยชนะเปิด
คนเดียวคนเดียว
มาอีกทีนึง ธนาธร
ขยับออกเสียน
บังจึงได้นะเปิดยาวนี้ไป
เอาตัวพาวันมา
แม่ รุ่งอรุณปล่อยไปให้
เสียนขยับออกด้านข้างเสียน
ธราธร
เอาเลยพับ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 
ฤทธาพงศ์ ธราธรขนานเส้นไปให้เพื่อน
พับอ่ะ
คือหลังมาธนาธรโอ้นี่ครับแม่รูปร่าง
บังก่อนบังก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจ ทางบอลไม่ธรรมดานะครับแม่
สินมาช่วยสินมาช่วยสินเลยสินเลยพับมาช่วยท็อป
ดูหุ่นนะครับนี่ เหมือนหมูเด้งเลยอ๊บอ๊บอ๊บทำไงรอดดากโอ้โหไม่ธรรมดานี่
ตัวหลังเฮ้ย
ทุ่มยาวไปครับลูกนี้เปลี่ยนข้างไป เปิดตัดเข้ามาอีกทีนึงยังได้อยู่
เดิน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 
เปิดเข้ามาไปไงครับหลังปูเสือ
พับหนีหนี
โดนตัดลงมาอีกทีหนึ่งธนพัฒน์
พอโน
มันกระชากตัดเข้าไปอีกแล้วกราบขวานะผู้ทำประตูหมายเลขสิบเก้าแม่ลูกนี้ฟาว
โน กล้ากล้ากล้า
หมายเลขสิบเก้านะครับธราธรบัวชัย
พับขึ้นไป
ได้ฟาว
ให้กล้าเล่นให้กล้าเล่นพับหน้าประตู
นะฮะไปไปให้รุ่งอรุณ
เอ้ย
ภักดีพันดอน
คิวคิว
ไม่เล่นนะครับ
คิวพอ
ก่อนลวิทย์ก่อนลวิทย์โยนมาเลยครับหลุดไหมเป็นไงแม่ ผู้รักษาประตูพงพัฒน์นะครับรับไม่อยู่นะครับเมื่อกี้ ก่อนลวิทย์นะครับนามชารีนะครับยืนยืนโยนไปหน้าประตู อย่างได้เตะมุม ยังอยู่ที่ธนพัฒน์คำเล็ก หมายเลขสิบเอ็ด ธนพัฒน์คำเล็กนะครับ เตะมุมโยนไปหน้าประตูครับถึงเสาสอง
กล้าขอกล้า
ยังได้อยู่ตัดแตะเข้ามาครับลูกนี้สกัดทิ้งออกไปนะครับสุทธิพัฒน์สุทธิพัฒน์ขนานเส้นมา บอลหลุดเข้ามานะครับลูกนี้พาบอลไปลูกนี้ยังได้อยู่ภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์กระชากไปเอง
เสียนตัวหลังเสียน
ภูมิพัฒน์เปิดขวางเข้ามาครับลูกนี้ถึงไหม
เดินเสียนเดิน
ยังได้อยู่ชัยชนะชัยชนะไม่ทันนะลูกนี้
ออโต้ทุ่มออโต้
ไม่ทันนะครับ เห็นลูกทุ่ม
สินขยับอีก
หมายเลขห้าครับธนากร
ตัววิ่งตัววิ่งเลย
ฤทธาพรหม โดนได้อีกทีหนึ่งอ่าเป็นลูกทุ่มของหลานปู่เสือ
โอโต้
หลานปู่เสือจะได้ทุ่ม
ถอยออโต้ถอย
จะตามตีเสมอได้หรือไม่นะครับ
คิวเข้าใกล้กลาง สินดูตัวใกล้ โน
ยีเม่งนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
ดูดีๆ
โดยการยิงของหมายเลขสิบเก้านะครับ
สินชิดตัวสินชิดตัว
ธราธรบัวชัย ทุ่มไปกลางสนามได้ไหมไม่ได้นะครับลูกนี้ ยัง เป็นยังไงครับลูกนี้มา
สอนหน่อยสอนหน่อย
อ่าหมายเลขยี่สิบสามนะครับลูกนี้ไม่ได้นะครับชัยธร
เดินท็อป
บอลออกมาให้สุทธิพัฒน์ยิงอัดเข้าไปหน้าประตูไม่ผ่าน
เดินเดิน
สกัดออกมา ยิงอัดทีหนึ่งแล้วก็แม่เข้ามือผู้รักษาประตู ก็เป็น ชนะนนท์โพชัย เอาเล่นให้เพื่อนง่ายๆว่าไงหมายเลขสิบสี่นะครับยกขึ้นมา
เคี้ยวเคี้ยวออกข้างกันเยอะ
กรวิทย์นามชาลี บอลยังได้อยู่เปิดตัดขวางออกมา
ออกข้างสินออกขยับ สินมาทันทันสินทัน
บอลให้ธนาธร
สินไปเองไปเองไปเอง ไปเองไปเอง
ธราธรธราธรไปเองครับลูกนี้ไปแล้วธราธรธราธรไปเองยังได้อยู่แบกไป ดันไปธราธรแม่ โดนสุทธิพัฒน์ จีนบำรุงสกัดทิ้งออกไป
สินเล่นสินเล่น
ธราธรบัวชัยนะครับผู้ทำประตูหมายเลขสิบเก้าทุ่มเองธราธรทุ่มมาพักบอลได้นะครับลูกนี้
เอาโต้ขอดิ
ยังได้อยู่เนาะลูกอรุณ
สินขยับสินขยับ
ลูกอรุณบัง ให้ธราธรธราธรบัวชัยให้ไปลูกอรุณไม่ได้นะครับลูกนี้ชัยชนะไม่ไม่ผ่าน
บีบบีบบีบ
อัดยาวมา นี่ไม่ผ่านนี่บอลลงนิ่มนะลูกนี้หมายเลขห้านี่ เว้ยตั้งธรรมดาครับเปิดให้
ไปเลย
ธราธรธราธรธราธรไปเองไม่ได้นะครับติด ยังได้อยู่เปิดขนานเส้นไปหลานปูเสือว่าไงกระชากไปไปเอง แม่ทยากร
เดิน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 
ทยากรนะครับติด
เอาตัวลง
ยังได้อยู่
ขยับขยับ
ขยับเป้าไปนะหมายเลขสิบสี่ดันเองขึ้นไปเองเลยนะครับลูกนี้
สินขยับเสิน ท็อปท็อปไอ้ท็อป
สิบสี่พาบอลไปเองเลยแม่ลูกนี้นะครับกรวิทย์ นามชาลี
หันหน้าหาบอลหันหน้าหาบอลเลย
ติดทยากรกลุ่มกว่ากว่าด้วยเอาไปครับยังแม่ลูกนี้ออกไปซะก่อนได้ทุ่ม
เฮีย กล้ากล้า
กรวิทย์ทุ่มมา
เฮีย
ธนากร ธนากรธนากรนี่ โอ้หมายเลขห้าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเบสิก
ถอยถอย
ธนากรฤทธาพรุม หุ่น หมูเด้งอย่างเงี้ยทางบอลดีนะครับเนี่ย
ลงลงลงต๊อก
ธีรวิทย์
เอา
ดีดนอกทุ่ม
ผาผา
บอลหลุดไปถึง ภูมิพัฒน์แสนทองเปิดเข้าไปไม่ผ่านสกัดทิ้งมา
ผาซ้ายหน่อย
อย่างได้อยู่เข้าขวาแล้วนี่ยิงได้เปิดตัดว่าไม่ผ่านรุ่งอรุณ
เดิน
บอลลงไปทางด้านซ้าย ให้วรภพพลวิเศษ ตัดมาอีกที่เปิดตัดเข้ามากลางสนาม เอาละครับไป
ออโต้ตัวหลัง
เข้าขวาลูกนี้ล็อกขึ้นมาก่อนให้ ว่าไงไงผาทิตผาทิตตัดเข้ามาอีกทีนึงแหมสกัดทิ้งออกไป ธนากรฤทธาพงศ์ ธนากรฤทธาพงศ์ครับสกัดทิ้งออกไปหมายเลขห้าแม่ ดูหุ่นนี่ไม่ ทางบอลดีเหลือเกินนะครับหมายเลขห้า
ชิดตัวหน่อยชิดตัวหน่อย
ผาทิต อินทวงศ์จะเป็นผู้โยนเข้ามา
ตามเลยต่อตามเลย
ผาทิตโยนเข้ามาไม่ได้ เอาละครับแล้วก็กรรมการเป่านกหวีดหมดการแข่งขันคือ
สู้ไม่ไกลเลย
นำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ด้วยการยิง นะครับของหมายเลขสิบเก้านะครับธราธรบัวชัยนะครับ
มึงเรียนมาเลยดิมันน่าสิ โคตรเหนียวตีน่ะ
พื้นเราเป็นตัวเมื่อยแต่ว่า
ที่เขาเรียนตอนแรก
ธนพัฒน์คำเล็กหมายเลขสิบเอ็ดยิงเลยครับลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู
คนเมื่อย
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับธนพัฒน์คำเล็ก
ท็อปไม่ออกเยอะมากท็อป
บอลตัดออกมา บอลยังตวัดมา
เซฟยังเหลือ
หันไหม ยังได้อยู่ธนกรมาดึงคืนมาครับลูกนี้มาเลยครับแม่ดูสุดยอดแล้วนะธรรมดา อ่า คืนกลับมาให้รุ่งอรุณ
ขนาดนั้นน่ะ
รุ่งอรุณยังติดพันมาอยู่โดนแย่งเข้ามาได้ตัดมาอีกทีจิ้มออกมาให้พาทิตพาทิตพาทิตไปเองลูกนี้พาทิตอินทวงศ์ตัดมาทางด้านซ้ายหลุดไปแล้วลูกนี้ณัฐพลณัฐพลเข้าซ้ายแล้วก็ยิงกันเข้าไปเตะซุปเปอร์เซฟผู้รักษาประตูโอ้โห
สองคน
น้ำตึกเลยนะครับผู้รักษาประตู นะครับชนะนนท์โพชัยนะครับ
ยาบ่เมื่อยแต่เตะเอิดบ่เมื่อยแต่เหงื่อไหลไหล
ผู้รักษาประตูเต็มประตูเลยนะครับยืน
มันไม่เสียวะเนี่ย
เซฟติดตึบเลยนะครับโดยการยิงของหมายเลขสิบเจ็ดนะครับภูมิพัฒน์นะครับแสนทอง ไม่ยังไม่ตีเสมอไม่ได้นะครับบทหลานปู่เสือ เป็นลูกทุ่มของสุทธิพัฒน์จีนบำรุงสุทธิพัฒน์ทุ่มมา ป่งตั้งมาอีกทีหนึ่งบอลอยู่ที่พาทิต พาทิตพาทิตกระชากเข้าขวาลูกนี้ได้ไหมล็อกเข้าซ้ายอีกทีหนึ่งล็อกเข้ามาโดนจี้มาพาทิตยังได้อยู่ ขวางตัดออกไปทางด้านซ้าย บอกให้ชนะ ไม่ได้นะครับลูกนี้ณัฐวุฒิ
ไอ้ดีได้เลี้ยงแถบบ่ได้
แสนทอง เอานะครับได้ขวาแล้วยิงลูกนี้แม่โดนขาจิ้มออกไปเป็นลูกเตะมุม ใช้เซฟด้วยเท้านะครับ หมายเลข หนึ่งผู้รักษาประตูนำชนะนนท์โพชัย
แต่บอลมันบ่ไป มันอยากย้อนบอลบ่ไป
เตะมุมนะครับ
แลนกันแลนอยู่เด้
หลานปู่เสือนะครับจะตีเสมอได้หรือไม่
น้ำไหม
บุกหนักแล้วนะครับหลานปู่เสือนี่ ครึ่งหลังมา เปิดอัดเข้ามาครับลูกนี้เข้าหน้าต่าง
กล้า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 เล่นกล้า
ปล่อยให้ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็น ชนะนนท์โพชัยนะครับ
หาเดิน โนทันไม่พูดนะไม่พูดนั่นแหละช่วยกัน ท็อปถึง โนถึงทันทันทันไปไป
บอลมาครับลูกนี้
ดึงฝากท็อป
ล็อกกัน
ท็อปตาข้างใน
ยังได้อยู่คืนหลังมา บอลยังอยู่บอลยังอยู่ที่ธนพัฒน์ขวางออกไปครับลูกนี้
ล็อกหลัง
พี่ผาบีมช่วยผาบีมช่วยเร็ว
หลุดไปว่าไงธนกรชัยกรธนทร แหม ไปได้นะครับลูกนี้ยังได้อยู่หลังปูเสือขนานเส้นไป ยังได้อยู่ก็ตัดเข้ามา
โนรีบลงโน
ผาไปได้ไหมณัฐพุทธณัฐพัฒน์ยังดึงคืนกลับมาอีกทีเปิดอาชิปมาทาทิพย์ทันไหมโดนลูกอรุณสกัดไว้ได้ โดนตัดเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ขาขยับ
ลูกอรุณตามไปนะครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของ
ไปมาข้างหน้าเนี่ย
อีเม่ง
ท็อปต่ำท็อปต่ำ
โอเคโอเค
ขาขยับไปเยอะ
อีเม่งนะครับทุ่ม ทุ่มดึงมาครับลูกนี้ยังได้อยู่แม่
ได้บ่
ลุงอรุณเอาบอลมาเล่น
มาน้ำกัน
โนขยับเข้าไปในอีกโนเข้าไปในอีก
เขามาน้ำกันปอน
ฮอต
มาถือสวยนะ
ลุงอรุณ
หมาเงี้ยวใส่ไป ดูดิ
เล่น สั้นยาวมา เปิดไปแม่คืนหลังมาอีกทีนึงเปิดชิปไม่ดีนะครับลูกนี้
กูหลานนั่งวางหลังถือนะ
ธนกรธนกรติดทาทิพย์พาทิพย์ตัดไป
ขอบีบลงครับ เสาสองโน
ถึงภูมิพัฒน์แสนทองภูมิพัฒน์ไม่ได้นะครับลูกนี้
เสาสอง
ไม่ทันนะภูมิพัฒน์
ไปเตรียมน้ำนะเตรียมน้ำนะ
น้ำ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 
พักก็ลุกพักก็ได้ก็นั่งนั่งนั่งก็ได้พอเรานั่งนั่งญี่ปุ่นก็
กรวิทย์นามชาลีนะครับหมายเลขสิบสี่บอลมาเล่น
เบิร์ดเหรอ
กรวิทย์นามชาลี
สามเอกนี่แหละ
เปิดยาวมา
ผาผาได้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 
พาทิตย์ได้ไหมไม่ได้นะครับลูกนี้
เดินบีบ
สกัดทิ้งออกไปติดฉลับ
โนเดินทันโน คนเดียวคนเดียวเนาะเขาพยายาม
ฉลับกรภพ พลวิเศษวรภพวรภพขวางออกไปตัดออกมาครับลูกนี้ ตัดไปแล้วครับหลานปู่เสือโดดนี่ดูแม่อาแล้วครับได้ฟรีคิกหน้าประตู เรียกฟาวได้นะครับลูกนี้ หมายเลขยี่สิบสาม นะครับ ชัยธรฝางแก้ว
เสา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 
พาทิตย์อินทวงศ์
ผาผามาแพงผา
จะได้เล่นนะครับลูกนี้ พาทิตย์อินทวงศ์หมายเลขสิบ
เสาเสา กล้ากล้าเอาเสากล้า
แปด จะตีเสมอได้หรือไม่ครับดูลูกนี้นะครับระยะหวังผลเลยนะครับลูกนี้
กำแพงไม่โดดนะ กำแพงไม่ต้องโดด
ดีๆด้วยน้อง บ่เขาบ่เขาซะ
อาทิตย์ยิงเลยครับวันนี้โอ้โหข้ามคาน เหินข้ามคานไปครับวันนี้อาทิตย์อินทวงศ์
ระวังห่มบังกล้องไว้ลูก เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยังตีเสมอไม่ได้นะครับหลานปู่เสือ บอลด้วยนะครับ กรวิทย์ นามชาลีหมายเลขสิบสี่ ลูกมาเล่นนะครับ ของอีเม้งกรวิทย์โยนมา
อาโนเดินเข้าไปดิ
ติดพาทิตย์แล้วแตะพาไปไม่ได้นะลูกนี้
โอ้จีเลย
โดนตัดมาได้โดยวรภพ
ความหลังเข้า
ยังได้อยู่ติดไปทีดันขึ้นไปแล้วครับจิ้มไปข้างหน้า พาไปแล้วติดข้างหน้าแล้วเปิดออกทางด้านซ้ายหลุดไหมไม่หลุดนะครับติดนะ ก่อนนะติดยังได้อยู่ ชยธรชยธรยังได้พาไปกระชากไปณัฐวุฒิ ณัฐพัฒน์เปิดขวาก็มาเอาขวาแล้วลูกนี้ยิงอัดเข้าไปผู้รักษาประตูโอ้ย รับไว้ได้สบายนะครับลูกนี้ชนะนนท์ภูชัย ชนะนนท์เปิดยาวมาติด
โนถึง
ยังได้อยู่เอาแล้วครับพาไปอีเม่งยังได้อยู่ทางกันกาบซ้ายยังไม่ออกครับแตะไปพาไปเองครับแตะไปหลุดไปแล้ว
ไปลากลากเลย ลากลากลาก วิ่งวิ่ง ไป ยิง ยิง
ยังครับยิงอัดเข้าไปแม่ยิงเบาไปนะครับลูกนี้หมายเลขแปดนะครับวรภพพลวิเศษ
ไม่ตก
ยังได้อยู่อรุ่งอรุณตัดขึ้นมา
วิ่งวิ่งถึงบอล เดินวิ่งกว่านี้
หมุนขึ้นไปอีกทีหนึ่ง เอาแล้วครับหลุดไปแล้วสุทธิพัฒน์
เอาตัวลงตาม
วางยาวไปนะแม่ลูกนี้ภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์เข้าขวามุมแม่ ลูกนี้ ยี่สิบสามนะเชื่อทรฝางแก้วนะครับ
ปอนปอน
โอ้โห หลุดโล่งๆครับยิงข้ามคานนะครับแม่
โนโน
ยังยังตีเสมอไม่ได้
ปอนไม่ส่งขึ้นหลังคาขึ้นหน้าเดียวนะ
กรวิทย์นามชาลีเอาเมืองมาลองมาเล่น
หมุนนี่ไปเลย
ไปลงกินน้ำ
ข้ามคานไปนะน่าเสียดายนะครับตีเสมอไม่ได้แล้วลูกนี้พลเมืองไอ้ หลานปู่เสือ กรวิทย์นามชาลีเปิดยาวมา
ขาลงต่ำขาตาม
บอลยังติดอยู่ธนเดช ตัดไปอีกที่หนึ่ง เปิดดังได้อยู่ธนเดช ธนเดชนินทะ
บอลวิ่งเลย
นะครับปาเป่ายังได้อยู่ลงไปไม่เพื่อนไปแล้วกระชากเข้าขวา
ออกลงกว่านี้ ต่อสองออโต้
ไปแล้วภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์แตะเอาอีกทีหนึ่งเข้าดีๆแล้วยิงอัดเข้าไปผู้รักษาประตูจิ้มมารับมาไม่ลูกนี้รับไว้ได้
เออบ่แม่นกวน
โอ้โห ชนะนนท์ภูชัยเตะยาวมาเอาลงมาแล้วหมายเลขเก้าโอ้โหบอลลงนิ่มเหลือเกินครับลูกนี้
ไม่ตก
โอ้หมายเลขเก้า
ช่วยน้องหน่อย
ไม่เห็นไอ้ตอดตอดไม่เห็นเลย
เบสิกเป็นไงแม่ตัวเล็กนะครับนี่ไปแล้วยุบปอไหนเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วไปยังได้ครับเนี่ยไป ไปได้นะเนี่ยโอ้โหเบสิกเอาบอลลงเมื่อกี้นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ หมายเลขเก้าก็จะเป็น นะฮะเด็กชาย พราดอนอ่อนเฉวียงนะครับ
ไปไป เอาเดิน
บอลตัดออกไป
เอาสองสองรีบลง
เปิดไม่ผ่านนี่หมายเลขห้านี่ก็ทางบอลดีเหลือเกินนะครับตัดบอลได้ตลอดเลย พาไปแล้วเทธรธราธร หมายเลขสิบเก้าลงไปแล้วตัดไว้อีกทีนึง คืนกลับมา
บอกผู้ฝาไม่ได้ว่าจะเขียนเลย
บอลขวางออกมาอยู่ยังได้อยู่
ว่า
ปอนลงตามปอนเก็บรับ
อยู่ที่จิรายุหมายเลขสาม
มาจากไหน
จิรายุพงศกล ทุ่มยาวมาเลยครับลูกนี้ ติดสกัดไว้ได้รุ่งอรุณไอ้
ปอนเสาสองปอน
บังได้อยู่นะครับ ณัฐพัฒน์ คืนกลับมายังได้อยู่ที่จิรายุไม่ได้นะโดนตัดออกไปได้ เอาละครับสุทธิพัฒน์เอาละครับเข้าไว้บังได้อยู่ ยังได้อยู่แหมได้เอาละครับได้ยิงอีกแล้วนะครับหน้ากรอบเขตโทษ ได้จุดโทษนะครับหมายเลขยี่สิบสี่นี่
โอ้จุด
ก็จะเป็นณัฐวุฒินะครับพลเยี่ยม นะเจ็บนะครับไปดูด้วยนะฮะ ยี่สิบสี่ณัฐวุฒิพลเยี่ยมนะครับ
ตีนแห้งเปียก
เจ็บข้อเท้า
ให้เตะถือว่า
ได้เอาละครับฟรีคิก หน้าประตู
ครับ ครับ
ขาลงตามเร็วกำแพง
เป็น จะตีเสมอได้หรือไม่นะครับลูกนี้
อย่านะอย่านะ
คู่ต่อไปนะครับ
โตโต้โตโต้
ตรวจคุณสมบัติเลยนะครับ
อย่างว่าตี
เมืองสวงประชานุกูลแล้วก็เยาวชนดอนกลอยนะครับ นะเยาวชนดอนกลอยก็ เมืองสวงก็ส่งรายชื่อดอนกลอยก็ส่งแล้วนะครับนะตรวจเช็คเรียบร้อยนะฮะ เอาละครับ น่าจะเป็นพาทิตย์หรือเปล่า
กล้ากล้ากำแพงเลยกล้า
พาทิตย์อินทวงศ์
ไม่โดดนะไม่โดด
ยิงอัดเข้าไปแล้วจิ้มเข้าไปเสมอโอ้โหไม่ได้นะผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ โอ้โหผู้รักษาประตูนะครับ นะชนะนนท์ภูชัยนะครับติดดึบเลยนะครับไม่กระชอก
บอล
กระชอกมาก็ตามประกบได้
บอล
พาทิตย์ มงตัดไปทางด้านกาบขวาลูกนี้ว่าไง ไม่ได้นะครับธาราธร หนุนที่มา เป็นลูกทุ่มของ หลานปู่เสือ หมายเลขเก้านี่ออกมาแล้วพลาดอนอ่อนเฉวียง ให้หมายเลขยี่ห้าลงไปเล่นแทน ยี่ห้าก็จะเป็นเสกสรรนะครับคูเมือง บอลตัดเข้ามาครับมาแล้วครับหลานปู่เสือจิรายุจิรายุได้ไหมจิรายุดึงบอลกลับมาอยู่คืนหลังมาไม่ได้นะครับลูกนี้โดนจิ้มมา บอลหลุดไปบอลในเตียพัดไปให้พาทิตพาทิตถึงไหมไม่ผ่านเอาแล้วครับหลุดไปแล้วแล้วก็ยิงโอ้โห ตีเสมอได้ โอ้ตีเสมอได้แล้วนะครับแม่ทีมหลานปู่เสือ โดนตัดเข้าไปแล้วก็โล่งๆเลยนะครับแม่ คนเก่งคนเดิมหรือเปล่า หมายเลขยี่สิบสามนะครับคนเดิมนะครับยิงไปแล้วนะครับชยธรฝางแก้วนะครับแม่ยิงแบบ นิ่งๆเหลือเกินนะครับลูกนี้ เสมอกันแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชยธร ฝางแก้วนะครับยิงไป นัดที่แล้วก็ยิงนะครับชยธรฝางแก้วนี่ หมายเลขยี่สิบสามของหลานปู่เสือ เล่นเองเลยนะครับลูกนี้ ธนพัฒน์คำเล็กยิงไปไม่นี่ผู้รักษาประตูพงพัฒน์ รับไว้ได้ พงพัฒน์คัตเนศแล้วก็แม่โอ้โหตีเสมอช่วงท้ายเกมได้นะครับแม่ โอ้โห ทีม หลานปู่เสือนะครับกับอีเม่ง ก็แบ่งทีมละหนึ่งแต้มนะครับหลานปู่เสือก็สองนัดมีสี่คะแนนก็น่าจะเข้ารอบแล้วนะครับ น่าจะ